บางคืนนั้นเปิดไฟก็แค่ใช้ไฟฉายเดินขึ้นบันได
สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวไฟฉาย budget นะครับ ตัวนี้เป็น Amutorch XT45 ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2021 นะครับ ก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,890 บาท สั่งจากคุณธนกรอยู่กรุงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description หรือว่าใน pin comment สนใจเข้าไปดูกดคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดสอบถามเขาได้เลยนะครับ 1890 ไทยบาทนะครับ มีเวอร์ชั่นหลากหลายด้วยกัน ในช่องผมเคยรีวิวเจ้าตัว XT45 หรือ XT45 ไปแล้วนะครับ แต่ตัวนั้นเป็นสวิตช์ท้ายนะครับ กดตรงตูด ถ้าไม่ลืมนะครับ จะเสียบ card ก็คือเป็น pop-up ตรงเนี้ยนะครับ คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ มันน่าจะมีลิงก์นะครับที่พาเข้าไปดูในรีวิวตัวก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่เป็นชื่อรุ่นเดียวกันแต่ว่าหน้าตาระบบต่างกัน ตัวนั้นเป็นสวิตช์ท้ายกดตูดนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กดคอ เรามาดูรีวิวกันเลยนะครับ กล่องมาเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาล ด้านหน้ามีชื่อยี่ห้อ Amutorch หรือว่านกฮูกนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น XT45 90 เป็นเลขที่เขาเขียนว่าเป็น Luminus SBT90 version 2 นะครับ ไม่แน่ใจว่าในเว็บไซต์หรือว่าในช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเขาจะมีเวอร์ชันให้เลือกไหมว่าเป็น LED อะไรนะครับ แต่ผมสั่งมาวันนี้เป็น LED นี้นะครับ ในกล่องที่มีมานะครับ จะมีซองไนล่อนสีดำ ด้านหลังมี D-ring belt loop MOLLE loop นะครับ ติดเข็มขัดได้ ติดเป้ ติดเสื้อเกราะได้ ฝาปิดเป็นเวลโคร ด้านบนเปิด แล้วด้านในบุนุ่มๆ ส่วนด้านล่างก็เจาะทะลุนะครับ มีสาย hand strap หรือว่า lanyard สายล่ามนะครับ สายคล้องมือให้มาด้วย เป็นไนล่อนขนาดใหญ่เลย สีดำนะครับ หนาๆเลย แล้วก็จะมี O-ring สำรอง 1 เส้นกับ Combat Ring นะครับ เป็นยาง แล้วก็จะมี grease หรือว่าเป็นตัวหล่อลื่นเป็นจาระบีหล่อลื่น O-ring นะครับ ป้องกัน O-ring แตกกรอบ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวไฟฉายนะครับมาตัวนี้จะมาในลักษณะเป็น bezel stainless สีเงินเงินเงาแล้วก็ฝาท้ายไม่มีสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์คอ ส่วนคู่มือไม่มีมาให้นะครับ เพราะว่าเป็น budget flashlight มันก็เลยเหมือนตัดออกหมดทุกอย่างนะครับ ทุก option เพื่อราคาที่ไม่แพงก็คือแค่ 1,890 พันปลายเท่านั้นนะครับ การใช้ซองก็คือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ดันตัวไฟฉายเข้าไป แล้วก็ปิด ซองทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เหมือนกับพวก Nitecore Jet Beam Night Eye อะไรแบบนี้เลยนะครับ S Beam อย่างนั้นเลย แต่ว่าไม่มีโลโก้เย็บติดมาแค่นั้นเอง แต่คุณภาพแบบวัสดุเนี่ยมันคืออันเดียวกันเลย ผมมองว่าน่าจะเป็น OEM ให้กับยี่ห้อต่างๆนะ คุณภาพทัดเทียมกันนะครับ เท่ากันเลย ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะ เหมือนจะเป็นอันเดียวกันซะด้วยซ้ำวัสดุเดียวกันเย็บแบบเดียวกัน แค่ไม่มีแท็กยี่ห้อเฉยๆนะครับ ส่วนตัวไฟฉายนะครับเป็นขนาด compact ซึ่งค่อนข้างที่จะมีหัวโตนะครับ โดยรุ่นเก่าจะเป็นสวิตช์กดตูด ผมชอบตัวนู้นมากกว่านะครับ แต่ว่าวันนี้ก็นำตัวนี้มารีวิว ก็ไม่ได้หยิบตัวนู้นมาด้วยนะ อย่างที่บอกไปนะเข้าไปดูในคาร์ดตรงนี้คลิกเข้าไปหรือว่าดูจนจบคลิปก็ได้ มันจะมี end credit นะครับ มันจะมีเป็นคลิปให้คลิกเข้าไปนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำนะครับ ค่อนข้างที่จะเก็บงานได้ดีกับราคาแค่พันปลายเท่านั้นนะครับ ไม่มีแบตมาให้นะตัวนี้นะครับ bezel เป็น stainless steel กระจกเป็น tempered glass ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เคลือบ anti reflect coat หรือว่าสารป้องกันแสงสะท้อนไหม แต่เท่าที่ดูน่าจะไม่ใช่นะ น่าจะไม่ได้เคลือบมา ส่วน LED ในเวอร์ชันนี้เป็น Luminus SBT 90 เวอร์ชัน2นะครับ 90.2 ซึ่งจะมีค่าแสงนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 6,300 ลูเมนส์โดยประมาณ แสงส่องไปได้ไกลสุดอยู่ที่ 775 เมตรนะครับ ก็เป็นแสงที่เวอร์วังอลังการอยู่แหละ ไฟฉายตัวแค่นี้ 6,300 ลูเมนส์เลยเหรอ แรงมากนะครับ กับไฟฉายตัวกระเปียกแค่นี้ ส่วนร่องระบายความร้อนด้านข้างก็มีอยู่เพียงพอนะครับ แต่ว่า 6,300 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงเวอร์วังอยู่นะ ก็ต้องระวังนะครับเวลาใช้งาน โลโก้ XT45 V 9.0 นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นในตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มควบคุม control ไฟฉายตัวเดียวนะครับ ในไฟฉายตัวนี้ก็คือเปิดปิดปรับโหมดเปลี่ยนความสว่างต่างๆ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ด้ามนะครับจะมีลายกันลื่น มีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมออกเพื่อความสวยงามแล้วก็ลดน้ำหนักด้วย ส่วนตรงบริเวณก่อนจะถึงฝาท้ายจะมีเขาเรียกว่าเป็น lanyard ring ทำด้วยสแตนเลสนะครับ ครอบไว้แล้วก็ฝาก็เป็นฝาแบบที่ไม่มีปุ่มอะไรแล้ว มีเลเซอร์ยิงไว้นะครับ สามารถจะวาง tail stand ได้ ใช้เป็น hands-free light ได้นะ วางบนโต๊ะส่องขึ้นเพดาน เป็น camping ถ้ามีโดมโคมเทียน การกันกลิ้งนะครับ anti rolling รุ่นนี้ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้เลย หัวไฟฉายสามารถจะถอดแยกออกจากตัวได้ด้วยนะครับ ไม่ได้แถมแบตนะ แบตนี้ผมใส่เข้าไปเองนะครับ เป็น Contact Spring ด้านหัว O-ring 1 เส้น เกลียวเป็นเกลียวกว้างนะครับ ป้องกันการปีนเกลียว แล้วป้องกันน้ำฝุ่นละอองได้ดี ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ในไฟฉายตัวนี้นะครับ แนะนำว่าเป็นแบตเตอรี่ 21700 Flat top หรือว่าหัวแบน ไม่มีวงจร หรือถ้ามีวงจรก็ต้องเป็นก้อนสั้นๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น wave cell INR 21700 3,100 มิลลิแอม Discharge rate นะครับ เป็นจ่ายกระแสต่อเนื่องเลย 3.35A เลยนะครับ ค่อนข้างแรงนะ เป็นดอกบัวนะครับ ใส่ positive ขั้วบวกหันไปทางหัว ลอง test ดูถ้าเกิดใส่แบตแล้วแบตไม่เลยขอบท่อขึ้นมามากนักแบบนี้ ถือว่าผ่านนะครับ ใช้งานกับไฟฉายตัวนี้ได้ แต่ถ้าใส่แล้วแบตเลยออกมาเยอะนะครับ ล้ำออกมาเยอะเลยคือใส่ไม่ได้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วปิดฝาไม่สุดมันก็เปิดไม่ได้นะครับ ท้ายก็เป็นโครมอยู่แล้วมี O-ring กับ square มาแล้วด้วยนะครับ โอเคนะ ก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ ระดับการป้องกันน่าจะเป็น IPX7 ขึ้นนะครับ 7 8 อะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันเลย UI ว่าใช้งานยังไง แล้วเป็นยังไง ส่วน Technical Spec นะครับ Tech Spec เนี่ยผมจะหาแล้วก็มาโพสต์ไว้ใน pin comment ไม่ก็ใน description แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการอ้างอิงแบบละเอียดนะครับ ไม่ต้องมานั่งฟังผมพูดว่ากี่ระดับระดับละกี่นาทีไกลเท่าไหร่อะไรแบบนี้ง่ายกว่า กดเซฟไว้ดูหรือว่ากดแคปไว้ดูเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู UI กันเลยนะครับ User Interface ว่าใช้งานยังไงสำหรับ UI แบบ Basic นะครับ ไฟฉายตัวนี้มีวิธีกดเปิดปิด แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้หลายแบบนะครับ แบบแรกที่คุ้นเคยที่สุดคือการคลิกนะครับ สวิตช์เป็นยางนะครับ สีออก smoke smoke หน่อย โดยการเปิดใช้งานจะมีไฟสีฟ้าขึ้น สีน้ำเงินแบบนี้ขึ้น ให้เราทราบว่าตอนนี้คือสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องหมุนคลำในที่มืดว่าหาสวิตช์ไม่เจอนะเพราะฉะนั้นก็ง่ายดายต่อการกด แล้วก็ตัวสวิตช์เองนูนพอที่จะกดได้สะดวก มีลายกันลื่นด้วยนะครับตรงนี้ คราวนี้นะครับ เปิดมาที่ระดับต่างๆ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีgroup mode ให้เซตไหม แต่ผมจะรีวิวแบบง่ายๆที่สุดเลยนะครับ เป็นระดับ low ความสว่างเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวไปดูในข้อมูลเอานะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งเป็นการปรับความสว่างสูงขึ้นนะครับ แล้วคลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะสูงขึ้นอีก อีกครั้งหนึ่งจะวนมาที่ low medium แล้วก็ high นะครับ ส่วนการกด double click นะครับ from on เปิดอยู่กด double click 1 2 จะเป็นการพาไประดับสูงสุดนะครับ ซึ่งแสงโคตรแรงนะ ขนาดห่าง 3 feet แบบนี้ยังร้อนหลังมือเลยอะแรงมากนะครับ แล้วก็ความร้อนก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนนะ จะมาตรงนี้เลยนะ เพราะว่าตัววงจรมันอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ double click ไป maximum double click อีกไม่มีอะไรนะครับ ต้องคลิกทีเดียวเพื่อกลับมาก่อนหน้านี้นะครับ low medium high Maximum นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นการปรับความสว่างทั่วๆไป ส่วนการปิดก็คือกดสวิตช์ค้างค้างสักครู่หนึ่ง ไฟก็จะดับนะครับ กดคลิกเพื่อเปิด กดค้างเพื่อปิด คราวนี้มันมีการปรับโหมดอีกนะครับ ก็คืออันเป็นการปรับแบบ dim up dim down คือปรับค่อยๆแบบ smooth ramping นะครับ กดสวิตช์ค้างสักครู่จนไฟติดขึ้นมา เมื่อไฟติดแล้วนะครับ กดสวิตช์ค้างไว้อีกนะครับ เมื่อปล่อยสวิตช์แล้วนะครับ แสงจะค่อยๆเพิ่มความสว่างขึ้นจนถึงสุด นะประมาณนี้ แล้วก็กดค้างอีกนะครับ แสงก็จะค่อยๆหรี่ความสว่างลง นี่นะครับ ประมาณนี้ เปิดไม่กี่วินาทีนะ ร้อนเลยนะครับ คือจับ รู้สึกว่าถ้าเอามือกำไว้แล้วเปิดระดับสูงสุดนะ ผมว่ากำไว้สัก 20 วินาทีนี่คือต้องปล่อยมือแล้วมันร้อนมากนะครับ มันร้อนจริงๆนะครับ เพราะว่าแสง 6,000 กว่าลูเมนเลยที่ตัวแค่นี้เองนะครับ ส่วนการกด triple click นะครับ 1 2 3จะเป็นการเข้า strobe นะครับ ประมาณนี้ strobe กดคลิกก็เป็นการหยุด strobe ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนร้อน ร้อนเลยนะครับ ถามว่าร้อนไหมบอกเลยว่ามากนะครับ สวิตช์เนี่ยจงใจออกแบบมานะครับ ให้ใช้งานก็คือคลิกเพื่อเปิดใช้งาน แต่ว่าจะปิดเนี่ยต้องกดค้างเพื่อปิด เพราะว่าตัวสวิตช์มันค่อนข้างนูน ถ้าเราไปกระแทกโดนแล้วมันดับโดยที่ไม่ตั้งใจเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่มีแสงให้ใช้นะเขาก็เลยต้องทำให้จงใจกดค้างเพื่อปิดจริงๆนะครับ ส่วนการคลิกแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการวนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ ไฟฉายมีเมมไหม ผมลองเปิดไว้ที่ medium แล้วกันนะครับ มีนะครับ มีเมมด้วยนะครับ กดค้างเพื่อปิด กดคลิกเพื่อเปิด กด tap แต่ละครั้งเปลี่ยนระดับความสว่าง ถ้าเปิดแบบ smooth ramping ก็กดค้างก่อนนะครับ พอไฟติดขึ้นมาแล้วปล่อยแล้วค่อยกดค้างอีกนะครับ ก็จะขึ้น ปล่อยแล้วกดค้างอีกก็จะลง ตัวสวิตช์เนี่ยจะรู้สึกถึงความคลิกคลิกดึงดึงหยุ่นหยุ่น rubberize หน่อยนะครับ เพราะว่าสวิตช์เป็นสวิตช์ยางแล้วมีสปริงอยู่ข้างใน ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟฉาย Compact Searchlight ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ใช้ Luminus SBT90 version 2 ด้วย นี่คือ Amutorch XT45 V90.2 นะครับ เป็นไฟฉาย Side Switch ที่แรงโคตรๆเลย ราคา 1,890 บาท เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวอื่นๆกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ แสงต้นคลิปเห็นไปแล้วหรือยังนะครับ ว่าเป็นยังไง ค่อนข้างกว้างแล้วก็ ไม่พุ่งอย่างเดียว ไม่กว้างอย่างเดียวนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Luminus XT45 V90.2 ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.